ช้าหมดอดได้เงินนะครับสำหรับสินเชื่อ สำหรับเกษตรกร ล่าสุดครับทางธกส.ครับออกสินเชื่อเสริมแกร่งนะครับให้กับทางภาคเกษตรกรมูลค่ากว่า 30,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนะรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับสำหรับใครที่เป็นเกษตรกรนะครับล่าสุดนะธกส.ก็มีการจัดให้นะครับเป็นสินเชื่อเสริมแกร่งเกษตรกร หัวขบวนเนี่ยกว่า 30,000 ล้านบาทนะครับทั้งนี้ครับคุณสุภาสิทธิ์สุภวุฒินะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการนะของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือที่เรารู้จักกันในนามธกส.แล้วครับเปิดเผยครับว่าธกส.ครับพร้อมให้การสนับสนุนผู้ที่เป็นผู้ประกอบการนะครับและก็ในเรื่องของเกษตรหัวขบวนนะครับที่มีการนำตัวเทคโนโลยีแล้วก็ตัวนวัตกรรมมาใช้ครับมาใช้ทำอะไรบ้างครับมาใช้เรื่องของการลดต้นทุนมาใช้ในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพเรื่องของการผลิตครับรวมถึงการลงทุนที่ตอบโจทย์ในการดูแลสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายมากขึ้นนะครับใครที่เป็นลูกค้าธกส.อยู่หรือใครที่ยังไม่เป็นและเป็นภาคเกษตรกรนะครับทั้งนี้ครับได้มีการจัดนะตัวสินเชื่อเสริมแกร่ง SME เกษตรกรนะวงเงินกว่า 30,000 ล้านบาทอัตราดอกเบี้ยเพียง 4% เท่านั้นนะครับ โดยนะจะเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำเป็นการหมุนเวียนนะครับหรือการลงทุนในการประกอบธุรกิจนะรวมถึงการสนับสนุนความรู้นะในการที่จะเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการผ่านหลักสูตรสิ่งที่ธุรกิจ SME เกษตรนะครับต้องรู้มุ่งสู่ความสำเร็จเป็นต้นนะครับทั้งนี้ครับการให้สินเชื่อดังกล่าวครับเพื่อช่วยแล้วก็ยกระดับในการแข่งขันทางด้านการตลาดนะให้กับผู้ประกอบการทางด้านการเกษตรนะครับภายใต้สภาพเศรษฐกิจที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะครับโดยบัญชีครับตั้งแต่ปี 2565 ของธกส.ครับสนับสนุนสินเชื่อเสริมแกร่ง SME แล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยดำเนินการไปแล้วนะกว่า 12,163 ล้านบาทนะครับที่ดำเนินการไปแล้วนะของปีที่แล้วครับนอกจากนี้ครับคุณสุภาสิทธิ์ครับยังได้พาไปเยี่ยมชมนะห้างหุ้นส่วนจำกัดสมบัติถ้วย เงินนะสมบัติถ้วยเงินของคุณชนินพัฒนาแสงครับซึ่งเป็นผู้ประกอบการ SME ครับที่ดำเนินธุรกิจด้านเรื่องของการผลิตและจัดจำหน่าย ถ้วยรองนะครับแล้วก็ลวดมัดถ้วยรองยางนะครับเจ้าใหญ่ที่สุดในจังหวัดบึงกาฬนะครับจังหวัดบึงกาฬถ้วยรองตัวน้ำยางนะเวลาเขากรีดยางมันก็มีตัวถ้วยที่ต้องไปรองนะครับ ทุกอย่างเคสตัวนี้นะครับสำหรับห้างหุ้นส่วนที่เป็นของ ห้างหุ้นส่วนจำกัดของสมบัติถ้วยทองนะครับเริ่ม จากการนะในเรื่องของซื้อตัวเมล็ดพลาสติกครับมาเป็นวัตถุดิบในเรื่องของการผลิตนะครับแต่ประสบปัญหาด้านราคาต้นทุนนะครับจึงมีการปรับเปลี่ยนใช้วิธีการซื้อเศษพลาสติกครับมาแปรรูปเป็นเมล็ดพลาสติกครับเพื่อขึ้นรูปเป็น ถ้วยรองยางพารานะครับโดยใช้ความรู้เดิมนะทางด้านเรื่องของงานช่างนะมาพัฒนาศักยภาพในเรื่องของการผลิตนะครับนอกจากนี้ครับยังได้นำเครื่องจักรและก็นวัตกรรมใช้ในเรื่องของกระบวนการการผลิตครับควบคุมในเรื่องของคุณภาพการลดต้นทุนโดยถ้วยรองน้ำยางนะที่ผลิตได้เนี่ยมีความแข็งแกร่งทนทานสามารถใช้งานได้มากกว่า1ปีนะครับตัวน้ำยางไม่ติดก้นนะครับเก็บน้ำยางได้ง่ายนะครับตอบโจทย์ความต้องการในตลาดนะครับทำให้เกษตรกรผู้ปลูกยางเนี่ยได้รับผลผลิตที่ คุณภาพดีแล้วก็ราคาถูกครับเฉลี่ยถ้วยใบหนึ่งเนี่ยก็แค่2บาทเท่านั้นเองนะปัจจุบันครับห้างหุ้นส่วนจำกัดของสมบัติถ้วยทองครับสามารถผลิตถ้วยรองยางพาราเนี่ยได้กว่า 30,000 ใบต่อวันเลยทีเดียวนะแล้วก็มีการจัดส่งจำหน่ายไปยัง ยางพาราทั่วประเทศนะครับในด้านเรื่องของการบริหารจัดการด้านการตลาดนะครับมีการขยายช่องทางการจัดจำหน่ายมาสู่ช่องทางออนไลน์ไม่ว่าเป็น Facebook แล้วก็ตัว LINE นะครับเพื่อ จับกลุ่มแล้วก็ขยายกลุ่มไปยังที่เป็น Smart Farmer มากยิ่งขึ้นนะครับขณะเดียวกันครับยังมีการผลิตตัวมัดนะลวดมัดนะครับลวดมัดยางพาราครับโดย จ้างแรงงานนะในชุมชนนะกว่า100ครัวเรือนนะครับในการขึ้นรูปลวดลายถ้วยรองนะครับยางพารานะครับซึ่งเป็นการสร้างงานและก็สร้างรายได้ที่มั่นคงอีกด้วยนะฮะ นอกจากนี้ครับคุณสุภาสิทธิ์ยังกล่าวครับว่าห้างหุ้นส่วน สมบัติถ้วยทองนะครับถือเป็นผู้ประกอบการหัวขบวนนะที่มีการดำเนินธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมภายใต้โครงการหลักที่มีชื่อ BCG Model นั่นเองนะโดยนำกระบวนการรีไซเคิลนะครับมาใช้เรื่องของการผลิตถ้วยยางพาราที่ช่วยเพิ่มคุณภาพผลผลิตและก็สร้างมูลค่าเพิ่มนะครับมีการยกระดับคุณภาพชีวิตในชุมชนผ่านการจ้างงานนะครับท่านครับใครที่เป็นเกษตรกรนะครับท่านเป็นหัวขบวนแล้วต้องการที่ยังมีต้องการเงินทุนเพื่อจะไปขยับขยายธุรกิจไปใช้นวัตกรรมไปเช็คใช้เทคโนโลยีครับก็ลองติดต่อมายังธนาคารธกส.ได้นะครับสำหรับตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้นะครับเราจะได้ไม่อัปเดตแหล่งข้อมูลข่าวสารนะครับเรื่องธุรกิจเรื่องเทคโนโลยีนะครับการเข้าถึงแหล่งเงินทุน วิธีในการสร้างรายได้ใหม่ๆในยุคปัจจุบันนะครับ แล้วก็แนวทางนะสภาพเศรษฐกิจทั้งไทยและก็ต่างประเทศนะวันนี้ลาไปแล้วครับขอบคุณครับ ลองไปกู้ดูนะครับ